สวัสดีครับพบกับช่องพอเพียงยุทธวุฒิอีกครั้งครับผมวันนี้เราก็จะมาชม สวนยางนานะครับผมต้นสักต้นไม้พยุงต้นไม้แคนนะครับผมหลังจากฝนตกนะครับ พี่น้อง เขาก็มาเบิ่งครับ มันจะเติบโตมันจะเขียวขึ้นงามปานใดครับผม ครับเราไปชมกันเลยครับผม อันนี้ต้น สักตัวนี้จะรู้สึกว่าจะสูง ครับ อันนี้ต้น นาต้นตะเคียนนะครับ เลยครับผม อันนี้ พยุงไหหลำนะครับ อันนี้พยุงไหหลำอันนี้ต้นแคนเนาะครับเนาะต้นแคนหรือต้น ตะเคียนนะครับ ครับผมตะเคียน ครับพี่น้อง ก็จะมีหลายอย่างนะครับเนาะอันนี้ต้นมะแงวครับผม ต้นมะแงว อันนี้ต้นมะกวานะครับ ผมพี่น้อง ครับ ต้นสักนะครับ ต้นกล้วยเราก็มีนะครับเนาะเราเคยปลูกไว้หลายอย่างครับผม พี่น้อง โอ้ รู้สึกว่าโตขึ้นเร็วครับผมเพราะว่า ฝนมาปุ๊บนี่งามขึ้นเลยครับ สูงขึ้นเลยสิท่วมหัวแล้วครับ มารอบนี้สิท่วมหัวแล้วครับ พี่น้อง โอ้ ปีเดียวได้ครับผมนี่ ปีเดียวได้ครับผมนี่ ครับ ครับต้นมะแง้วนะครับเนาะ ต้นยางนานะครับผม ครับพี่น้อง อันนี้ต้นสัก ครับ โอ้จักหน่อยกับ สิขึ้นสูงเติบอยู่ครับผมอีกจักเดือนสองเดือนนี่ก็สิทั่งขึ้นทั่งขึ้นแล้วล่ะครับนี่ ครับ พี่น้อง ขอบคุณฝนฟ้านะครับ ผมที่ตกลงมานะครับ ผมเพชรให้ดินชุ่มชื้นนะครับ ผม ต้นหมอกต้นไม้ก็ เริ่มเขียวขจีขึ้นครับ ผม เห็นต้นไม้เติบโตก็มีความสุขครับพี่น้อง หน้าก็ เขาก็เริ่มเขียวขึ้นจังหน่อยครับ ผม แต่ว่ามันก็คือว่าครับมันก็วันตายก็ตายครับผมมัน ตกบ่หลายปานใดครับ ครับ อันนี้อีกมุมหนึ่ง ของสวน ไม้ป่านะครับ ผม ครับ รอบที่แล้วก็มาถ่ายทำกับลูกสาวนะครับ ผม รอบนี้ก็ ให้ยืนอยู่ห้องมุงกับแม่นะครับ ครับพี่น้อง เป็นสวน ไม้ป่านะครับ ผมก็มีผสมผสานหลากหลายนะครับ ผม ที่ปลูกไว้ครับ พี่น้อง ครับ แต่ก่อนนี่ก็ปลูกดาวเรืองครับไร่กว่านี่ครับ ผม บาดนี้บ่ประสบความสำเร็จในการ ขายไปได้เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาตัดดอกก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลูกไม้ป่าเลยครับ อันนี้เป็นสวนกล้วยผสมผสานปลูกหลายอย่างคือกันครับ แต่ว่าคลิปนี้เราสิเอาคลิป สวนไม้ป่านะครับเนาะ ผู้ที่สนใจปลูกไม้ป่ากะเบิ่งครับผม มักอันนี้ต้นบักแงวนะครับผม เอ้ย ไม่ ต้นบักหว้านะครับผม ต้นบักหว้าก็หลายต้นอยู่นะครับผม ปลูกไว้ก็ให้มันเป็นป่าเลยครับผม ครับพี่น้อง อันนั้นเป็นสวนยูคาของลุงเพิ่นนะครับเนาะ พ่อเฒ่าเพิ่น ทั้งพ่อเฒ่าใหญ่ครับ เพราะว่าเราบ่ถนัดปลูกยูคา อยากปลูกต้นนี้ครับ ไม้ป่านะครับผม แต่ก่อนบ่ได้ก็ปลูกยูคาคือกันล่ะครับ แต่ว่าตัดไปขายแล้วก็เลยเฮ็ดมาเปลี่ยนเป็นเกษตรผสมผสานครับ ป่ากล้วย ปลูกกล้วย เป็นพี่เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ครับ อันนี้พี่มินนี่ครับ พี่มินนี่กับน้องวาวายืนอยู่พุ้นนะครับผม พี่น้อง ครับ ต่อไปก็สิต้นไม้ใหญ่ก็สิมีฮ่ม โอ้ เย็นครับ บ่อึดแต่บ่อนอยู่ครับ เย็น ครับผม ครับผม จบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม